กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมบาเวจากช่องสายแจก5แสนชาวนี่อยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับผู้ชมเย้นะครับวันนี้นะครับ Free Fire ได้เลยกิจกรรมใหม่เข้ามา แต่ว่าน่าจะเข้ามารายวันแล้ว ผมจะรีวิวนะครับผู้ชม ผมจะรีวิวนะ <laughs> พูดภาษาอะไรวะเนี่ย ผมจะรีวิวนะครับผู้ชมนะนะฮะเป็นกิจกรรม นักล่าคาบุกินะครับผู้ชมนะ อันนี้คือจริงๆแล้วผมก็มีแล้วนะฮะสำหรับกิจกรรม มาตั้งแต่วันที่2เนาะวันนี้วันที่6แล้วมาหลายวันแล้วสำหรับชุดนี้ผมก็มีอยู่แล้วนะสำหรับคาบุกิเนาะตอนนี้ไม่รู้ว่ายังมีคนอยากได้หรือเปล่า คาบุกิเนี่ยส่วนใหญ่คนจะชอบตรงนี้นะฮะ และส่วนใหญ่มีคนมาล้อกันว่าเอ้ยมันคือคาบูไก่ ผมบอกเลย มันเสียตังค์นะที่สุ่มชุดนี้ มันเสียเงินนะที่จะซื้อเพชรมาเติม แล้วจะมาสุ่มนะฮะมันเสียตังค์นะครับแล้วก็สำหรับคนไหนที่อยาก สุ่มเพชรและออกง่ายเหมือนผมนะขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ Good GM นะครับเป็นเว็บเติมเกมที่คุ้มที่สุดและถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับผู้ชมนะเราล็อกอินด้วย Facebook ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับผู้ชมนะกดเข้ามาหน้าเว็บแล้วเรากดเลือกเติมเงินผ่านธนาคารหรือว่า TrueMoney Wallet ก็ได้นะครับผู้ชมนะผมจะเติมผ่านทาง ธนาคารนะครับผู้ชมนะผมจะเติมผ่านทางธนาคารแล้วเราก็เลือก เราก็ใส่จำนวนเงินที่เราจะเติมนะครับผู้ชมนะแล้วก็แคป QR code นะครับและเราก็สับหน้าจอไปที่แอปธนาคารของเราแล้วก็กดสแกนได้เลยนะครับผู้ชมนะ เลือกรูปภาพนะครับที่เราต้องการ ที่จะสแกนเมื่อกี้นะและนี่ขึ้นมาเป็นจำนวนเงินนะครับกดตกลงไปเลยครับเรียบร้อยครับผมนะ และหลังจากนั้นนะครับเราก็กดมาหน้าเว็บนี่เครดิตเข้าไปที่เรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ทำการเริ่มสุ่มหมุนๆนี่เรียบร้อยครับผู้ชมนะโอ้โหสุดจัดนะครับแบบว่าโคตรคุ้มนะฮะ ในออกอีกแล้วนะ68เพชรโอ้โหมาแบบ เพชรแบบรัวๆเลยนะครับผู้ชมนะถ้าคนไหนที่อยากได้แบบนี้ก็จัดเลยครับเว็บ Good GM นะฮะออกง่ายออกไวนะครับผู้ชมนะก็เติมเกมง่ายมากเลยนะครับเป็นเว็บที่คุ้มและถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับผู้ชมจัดเลย เว็บนี้ Good GM เนี่ยผู้ชมนะก็ ไปเติมได้นะครับไปสุ่มได้ซื้อบัตร Garena ได้หลายอย่างเลยนะครับผู้ชมนะเว็บนี้ออกง่ายมาได้ฟรี <laughs> ถ้ามันออกง่ายนะ นะครับโอเคนะครับในชุดนี้ก็จะมีคาบุกิมีอย่างนี้ อย่างนี้ แต่คนส่วนใหญ่เขาจะชอบใส่อันนี้หน้ากาก คาบุกิ นี่ คนชอบล้อกันว่ามันคือคาบูไก่แต่ที่จริงแล้วผมบอกเลย มันราคาแพงมากนะ ผมเสียหลายเพชรผมสุ่มตั้ง2 ครั้งกว่าผมจะได้ชุดคาบุกิ ผมเสียตังไปเกือบพันอะ ไม่รู้คนไหนที่ออกง่ายแต่ผมเนี่ยออกยากมากเลยนะครับผู้ชม ได้มีชุดเข้ามาด้วยก็คือชุดนี้นะครับ นี่ ก็ เหมือนชุดพวกนักรบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ ผู้หญิงนะชุดผู้หญิงก็สวยอยู่ นะครับก็สำหรับคนไหนที่อยากได้ก็จัดนะสุ่มเอาดาวนะฮะเอาดาว มาแลกคาบุกิก็ได้นะผู้ชมนะ ในสุ่มต้องเสียเพชร ครั้งหนึ่งนะฮะ15เพชรนะฮะหรือว่า5ครั้ง5ครั้งบวก1ครั้งแรกนะเราจะสุ่มแค่75เพชรนะครับผู้ชมนะ ผมเลยขอแนะนำให้สุ่มแบบ5ครั้งน่าจะออกง่ายกว่านะครับผู้ชม โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ จะได้จบเพียงเท่านี้เนาะสำหรับคนไหนที่อยากเข้าแคนก็ ไปย้อนดูคลิปผมนะผมลงคลิปไปแล้วนะผู้ชมนะรับคนเข้าแคนตอนนี้ต้องการคน เข้าแคนแบบเยอะมากเลยนะ ไหนมีคนเข้ามาแล้วเอ้ย ไม่จำกัดว่าอยู่แรงอะไรนะเล่นเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่ว่า ขอแค่ คนที่อยากอยู่นานๆเนาะนี่ครับผู้ชมนะ เดี๋ยวคืนนี้เราอาจจะได้เล่นกันนะสัก 2-3 เกมเนาะเพราะว่าช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดีแล้ว <laughs> ครับผู้ชมนะไปแล้วบ๊ายบาย